ค่ะอาจารย์บริพัฒน์กัดมั่นนะคะ จากคณะสหเวชนะคะ Product นี้นะคะ ชื่อว่า X-Rail ราวกั้นเตียงช่วยเอ็กซเรย์นะคะ pain point ของเราก็คือเวลาที่ผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุมาแล้วจะต้องการเอ็กซเรย์ค่ะ หนึ่งในนั้นจะมีการเอ็กซเรย์ในท่าด้านข้าง เวลาที่จะเอ็กซเรย์ในท่าด้านข้างเนี่ยแผ่นรับภาพอะค่ะจะต้องอยู่ด้านข้างของผู้ป่วย แล้วนักรังสีเทคนิคเนี่ยจะต้องเรียกญาติผู้ป่วย หรือว่าผู้ช่วยนักรังสีเทคนิคเนี่ยมาใส่เสื้อตะกั่วแล้วก็มาถือแผ่นรับภาพไว้ด้านข้างคำถามก็คือแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้อุปกรณ์อื่นๆ เอามาดันแผ่นรับภาพให้มันตั้งฉากกับผู้ป่วยไว้ล่ะด้านข้างไว้ล่ะก็คือแผ่นรับภาพเนี่ยมีราคาประมาณสองล้านบาทขึ้นไป มันเสี่ยงที่จะผู้ป่วยดิ้นแล้วก็ตกเตียงอะค่ะ เมื่อที่จะตกเตียงแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้แผ่นรับภาพเนี่ยเสียหายได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยจะนิยมใช้บุคลากรหรือใช้ญาติเนี่ยในการยึดจับแผ่นรับภาพไว้ทำให้เมื่อเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยคนที่มาถือเนี่ยจะต้องได้รับรังสีไปด้วย โดยไม่จำเป็น จึงเกิดมาเป็น Product ของเราที่ชื่อว่า X-Rail ค่ะ สามารถยึดจับแผ่นรับภาพโดยที่ไม่ใช้คน สามารถใส่แผ่นรับภาพไปด้านข้าง แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนแผ่นรับภาพอะค่ะไปทางซ้ายขวาได้เอ็กซเรย์ตั้งแต่ศีรษะไปจรดจนเท้าของผู้ป่วยค่ะ โดยสามารถปรับระดับได้ แล้วก็ให้ตั้งฉาก แล้วก็ให้ขนานกับ บริเวณที่ต้องการถ่ายได้ค่ะ สามารถพลิกกลับมาตั้งฉากได้ ถ่ายเอ็กซเรย์มือก็ได้ด้านข้างก็ได้ได้หมดเลยค่ะ
อืม
เลื่อนได้ โดยเป็นความร่วมมือนะคะ ระหว่างคณะสหเวช คณะวิศวกรรม แล้วก็วิทยาลัยนานาชาติค่ะ ซึ่งผลงานล่าสุดนะคะ ก็ทีมของเราเนี่ยได้รับ ทุนสนับสนุนจาก Business Brotherhood ค่ะ กับทีมบริษัทพี่เลี้ยงในการพัฒนา Product ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังไปสำรวจตลาด แล้วก็ทดสอบความพึงพอใจ feedback ต่างๆ เพื่อมาพัฒนาต่อไปค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เองเอ่อจากเมื่อสักครู่นี้เห็นมีความร่วมมือกับทางวิทยาลัยนานาชาติใช่ไหมครับอันนี้หมายความว่าเราจะส่งไปแบบต่างประเทศหรืออะไรยังไงที่เรามีความร่วมมือกับ
ค่ะ อ่าค่ะ เพราะว่าเพราะว่านิสิตเนี่ยเกี่ยว เรียนเกี่ยวกับด้านการส่งออกด้วยซึ่งซึ่งเราต้องมีทีมการตลาดค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็น้องก็เชี่ยวชาญทางด้านการตลาด วิศวะทำอุปกรณ์ รังสีเทคนิคสหเวชก็คือดูฟีเจอร์ต่างๆ ให้ตอบโจทย์ในโรงพยาบาลค่ะ ก็เลย
อืม
ทำด้วยกันค่ะสามคณะค่ะ
อืม ครับสำหรับเครื่องมือนี้อันนี้เราทำเพียงแค่เป็นโมเดลหรือว่าตอนนี้เนี่ยเราทำแบบ แบบเต็มรูปแบบไปแล้วแล้วก็มีการไปทดลองแล้วหรือยังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นตัวที่เป็นตัวเล็กของตัว prototype ที่ได้ทุนจาก Startup Thailand League แล้วก็ตอนนี้เรามีตัวใหญ่ที่ได้ทุนของ Tech Fund นะคะ ก็ทำเป็นตัวใหญ่แล้ว แต่ว่าเราอยู่ในขั้นพัฒนาที่ให้ตัวเป็นสมบูรณ์แบบสำหรับใช้งานได้จริงค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้นำไปใช้งานในโรงพยาบาล เพราะว่ากำลังปรับฟีเจอร์ แล้วก็ปรับรูปลักษณ์ให้เหมาะสมอยู่ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
สำหรับเอ่อความสำเร็จของเราในเบื้องต้นตอนนี้เราก็กำลังมีการพัฒนาอยู่เนี่ยท่านอาจารย์อยากจะขอบคุณภาคส่วนไหนบ้างไหมครับ
อยากขอบคุณอันดับแรกนะคะ ก็คือทางคณะสหเวชนะคะ ที่ ส่งเสริม กิจกรรมต่างๆนะคะ ให้นิสิตมีทักษะการเป็นผู้ประกอบการ รวมถึง เอ็น ยู ซี ค่ะ อุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ ช่วยผลักดันในการ ดูเทรนเด็กๆนะคะ ให้ในการไป pitching นะคะ ว่าให้ให้ได้ทุนต่างๆ แล้วก็ ดูเขามีแรงบันดาลใจแบบเวลาเห็นรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จเขาอยากเป็นแบบนั้นบ้างนะคะแล้วก็ขอบคุณทางมหาลัยนะคะแล้วก็ทางทุนต่างๆของกระทรวงอวค่ะที่สนับสนุนให้ เกิดผลงานชิ้นนี้ค่ะเพราะว่า feedback ที่เราดีใจที่สุดเมื่อเรานำไปที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยตอนแรกอ่ะจริงๆคือเราตั้งใจจะไปตีโจทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่เพราะว่าอยากให้แบบเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในแผนกเอ็กซเรย์แต่เมื่อเราลองเอ่อเอาไปโรงพยาบาลชุมชนแล้วเนี่ยก็คือมี feedback จากทาง ผู้ใช้งานบอกว่าอยากได้เพราะเขาอยู่คนเดียวเขาไม่มีคนช่วยในการยึดจับแผ่นรับภาพเขาไม่มีใครมาช่วยงานบางทีประสบอุบัติเหตุมาแบบไม่มีญาติเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็กลัวแผ่นรับภาพเขาจะตกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาต้อง adapt ใช้อุปกรณ์อื่นๆซึ่งล่าสุดที่ไปเอ่อไปทดสอบมานะคะที่เขาเขาก็เอาอุปกรณ์ให้ดูเขาเคยทำนะแต่มันยึดไม่ได้แบบแผ่นสามล้านไม่กล้าไม่กล้าเอาเอาไปไว้แบบนั้นกลัวตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีเจ้าหน้าที่มาเห็นแบบขอเอาไว้ที่นี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากทดลองใช้อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจแบบให้เราได้ได้ดำเนินต่อไปแบบอยากพัฒนาให้เขาได้ใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแปลว่าตอบโจทย์ทั้งโรงพยาบาลเอกชนด้วยโรงพยาบาลขนาดกลางแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะลงไปในชุมชนแบบนี้ครับแล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้ของเราเนี่ยต้นทุนมันสูงแค่ไหนอะไรยังไงไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะต้นต้นทุนนะคะจริงๆเราจะมี อุปกรณ์ที่อาจจะต้องปรับเพื่อให้ทำความสะอาดง่ายเพราะอย่างเช่นอาจจะมีผู้ป่วยอาจจะมีเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาต้องต้องปรับวัสดุด้วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งทุนที่ได้ล่าสุดเนี่ยก็ทำกับผู้ประกอบการที่ทำอุปกรณ์การแพทย์นะคะก็อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาอยู่อะค่ะซึ่งถ้าถ้าตีคร่าวๆนะคะก็คือราคาก็ไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ
เรื่องของการบำรุงรักษาบางทีเนาะเราได้อุปกรณ์มาอย่างดีเลยแต่ทีนี้สุดท้ายเรื่องของการบำรุงรักษาค่อนข้างจะมีปัญหากันอยู่เหมือนกันเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยตรงนี้เราศึกษาไปถึงตรงนั้นหรือยังว่า อุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยการบำรุงรักษาไม่ยุ่งยาก เหมือนกับที่หลายๆอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับ feedback มาเหมือนกันจากที่เราไป ทดสอบความพึงพอใจแล้วก็ทำ market validation นะคะซึ่งเขาก็ให้ feedback มาว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าต่างๆหรือการทำความสะอาดเนี่ยเขาก็ให้ข้อเสนอแนะมาแต่ว่าเรายังไม่ได้เคาะเพราะว่าเรายังเก็บไม่ไม่ครบอะค่ะอยู่ในในกระบวนการนั้นเลยแกค่ะซึ่งก็จะมีการปรับปรุงให้ดูแลรักษาได้ง่ายแล้วก็เคลื่อนที่ได้สะดวกอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยค่ะ
ทีนี้จะรบกวนอาจารย์ให้ความรู้เบื้องต้นหน่อยได้ไหมครับแบบเป็นการสร้างความเข้าใจเรื่องของรังสีอะไรเงี้ยพี่น้องประชาชนอาจจะต้องแบบมาเข้าถึงการใช้บริการตรงนี้บ้างบางคนก็รู้สึกกังวลไม่ไม่ไม่เอาได้ไหมไม่ต้องถ่ายรังสีได้ไหมเพราะกลัวรังสีอาจารย์อยากจะสร้างความเข้าใจกับประชาชนเบื้องต้นยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะรังสีก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะแต่ว่ารังสีที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือเป็นรังสีสำหรับทางการแพทย์ซึ่งช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยถ้าอย่างสมมุติว่าเราประสบอุบัติเหตุหรือว่าตกต้นไม้เป็นต้นหรือหรือว่าได้รับอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่เอ็กซเรย์เนี่ยเราจะไม่แพทย์จะไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่ากระดูกคุณหักหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้หักหรือว่าต้องได้รับการรักษาแบบไหนอะค่ะซึ่ง การเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ากฎความปลอดภัยอยู่อะค่ะการป้องกันอันตรายทางรังสีอยู่ซึ่งนักรังสีเทคนิคเนี่ยก็จะทราบอะค่ะซึ่งเราจะใช้ปริมาณรังสีให้น้อยที่สุดให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดอะค่ะเพื่อสร้างภาพค่ะเพื่อให้วินิจฉัยโรคที่บุคลากรเอ่อที่ที่บุคคลทั่วไปเนี่ยได้ได้รับได้ได้ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อช่วยในการรักษาให้ดีขึ้นนั่นเองอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมันบางทีมันอาจจะมีความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างแต่ว่าสิ่งที่มันได้รับกลับมามันมีความคุ้มค่า
ค่ะ คุ้มค่ามากกว่าค่ะ
กับสิ่งที่เราจะมีชีวิตต่อไป
ใช่ค่ะ
วินิจฉัยได้ถูกโรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ซึ่งซึ่งการได้รับรังสีอะค่ะในเวลาที่เราจะถ่ายภาพอะค่ะก็คือจะต้องมีการจำกัดพื้นที่ลำรังสีเราจะเปิดพื้นที่ที่จะมีการเอ็กซเรย์เนี่ยเฉพาะส่วนที่สนใจเท่านั้นเฉพาะที่ต้องการวินิจฉัยเท่านั้นนะคะแล้วส่วนเอ่อเอ่ออื่นๆนะคะก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันรังสีเหมือนกันนะคะ ค่ะ เพื่อให้เกิดเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองอะค่ะ